ตอนที่หก ก็คนมันหลงเด็ก ในชุดนักศึกษาชุดเดิมนั้น เขาไม่ได้ขอให้เธอเปลี่ยน พอเจ้าตัวมีสายเข้า บรรดาเพื่อนฝูงรุมโทรหายิกยิก เขาจึงปิดมือถือของตัวเอง เพื่อนั่งรอเธอพูดคุยกับเพื่อนเรื่องรายงานไปเพลินๆ บนโซฟาตัวเดี่ยวหน้าเตาผิงที่มีไว้แค่ตั้งโชว์สำหรับเมืองร้อน ได้ยินภาษาทางการแพทย์ การเรียกชื่อยาหลายชนิด ซึ่งเธอทำผิดไปหลายหน้ากระดาษ ไอรินรู้สึกเสียหน้าราคาคุยอยู่ไม่น้อย เพราะคุณท่านชอบบอกใครต่อใครว่าเธอเรียนเก่งความจำดี เออ แค่นี้ก่อนนะแก ฉันอยู่บ้านเจ้านายมาช่วยแม่ทำงาน พรุ่งนี้ฉันทำให้ใหม่ละกัน เดี๋ยวไปเช้าหน่อย หญิงสาววางสายจากเพื่อนร่วมคลาสคนสนิท ก่อนหันไปทางเก้าอี้โซฟากำมะหยี่สีแดงตัวข้างๆกัน เขาเอี้ยวตัวมาทางเธอที่มัวแต่คุยโทรศัพท์ จนลืมไปว่านั่งอยู่ในห้องหนังสือกับผู้ชายสองต่อสอง เธอรีบยกมือเร็วพอๆกับถูกปราม ไม่ต้องไหว้ จะไหว้ทำไมบ่อยๆเล่า เธอเห็นอาเป็นศาลพระภูมิหรือไง ขอโทษค่ะ รินวางตัวไม่ถูก กลัวจะถูกคุณอาว่า วันนั้นคุณอาบ่นว่าริน เห็นท่าทางนั่งคอตกของเธอแล้วชายหนุ่มคงรู้สึกผิดที่เคยพูดจาไม่ดี เขาพอทำใจได้บ้างแล้วเรื่องบิดา ที่ลาจากโลกไปก่อนวัยอันควร หลังไว้ทุกข์มาหลายวัน อาว่าอาต้องขอโทษมากกว่า วันนั้นอาคงอารมณ์ไม่ดี วันนี้ต้องท่องหนังสือไหมล่ะ สอบเป็นยังไงบ้าง ดีค่ะ พอทำได้อยู่ แต่พักหลังๆงานยุ่ง ส่งงานผิดไปเยอะค่ะ ทำไมล่ะ งานเยอะไปหรือ เปล่าเปล่าค่ะ เธอยกมือโบกไปมาด้วยความตกใจ เกรงว่าจะไม่มีงานทำ สำหรับเขาก็แค่ห่วง ถ้างานมันเยอะไปบอกอานะครับ มาปรึกษาได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเดือน ที่บริษัทเรามีนักศึกษาหลายคนอยู่ในโครงการ Learn and Earn เรื่องเรียนควรต้องมาก่อนนะ ถ้าเรื่องเงินไม่ได้เดือดร้อนอะไรมาก สารันวริศเห็นว่าครอบครัวเธอไม่ได้ลำบากขนาดกัดก้อนเกลือกิน หญิงสาวเองก็มีทรัพย์สินส่วนตัวหลายอย่าง ด้วยอายุเท่านี้ เขายังมีอีกเรื่องสำคัญ เออ อาว่าจะถามเธอหน่อย เรื่องสัญญาพรีเซนเตอร์ที่จะต้องเซ็นปีต่อปี ปกติแม่เราเป็นคนเซ็นให้ ปีนี้เธอจะเซ็นต่อไหม เซ็นค่ะ ลินคงไม่ไปทำงานบริษัทอื่น ลินต้องเรียนหนังสือให้จบก่อนค่ะ เธอตอบโดยไม่ต้องคิดเลย ถึงต้องมาเปลี่ยนเจ้านายคนใหม่ไม่ทันตั้งตัว ใต้ขนตางามงอนเป็นแพร ดวงตาคู่สวยกวาดมองรอบกาย ความกว้างของห้องหนังสือ ฟิกเกอร์การ์ตูนมังงะ ห้องเดียวมากกว่าห้องนอนห้องนั่งเล่นในบ้านเดี่ยวราคาล้านต้นๆอย่างบ้านเธอเสียอีก ปกติบรรดาแม่บ้านได้รับอนุญาตให้เข้ามาในห้องนี้แค่เดือนละครั้ง เพื่อคอยกำชับสั่งนักทำความสะอาดฟิกเกอร์การ์ตูน ว่าพวกเขาต้องทำความสะอาดชิ้นไหนยังไง ท่านทากะมี list รายละเอียดยิบย่อยในกระดาษยาวเป็นหางว่าวสำคัญที่สุดคือบางชิ้นห้ามแตะ ท่านจะทำความสะอาดมันเองหรือมานั่งจ้องหน้าตาต่อตาจนขนลุกกันไปเลยทีเดียว ไอรีนกำลังนึกถึงนิสัยแปลกๆของเจ้าของบ้านหลังนี้ไม่รู้ว่าลูกชายของเขาเป็นยังไง เธอแค่ต้องวางตัวให้ดีและระวังเพื่อไม่ให้แม่เดือดร้อนในภายหลังกลายเป็นเขามาง้อเธอเสียอย่างนั้นคือวันก่อนอางานยุ่งมากๆยุ่งขนาดไม่ได้กินข้าวตั้งแต่หกโมงเช้ายันห้าโมงเย็น เลขาเอาข้าวมาวางไว้น่ะอายังไม่มีเวลาจะกินมันแต่ว่าอยากคุยด้วยเลยไปหาที่สตูดิโอแล้วอาต้องรีบกระโดดขึ้นรถไปเข้าประชุมไม่ทันได้บอก ไม่เป็นไรค่ะคุณอารินก็ยุ่งยุ่งรินลืมถามเหมือนกัน หญิงสาวเกือบจะก้มหน้าลงมองพื้นแต่รู้ว่าเขาไม่ชอบโทนสีห้องออกสีเขียวให้ความรู้สึกอบอุ่นเช่นเดียวกับแววตาของเขาที่นั่งเอียงตัวมาทางเธอ วันนั้น อาหงุดหงิดนิดหน่อยแล้วอาเป็นพวกป้ามังงะเหมือนโอโตซัง อาไม่อยากให้รินมองว่าอาเรื่องมากหรือว่าอาไม่ชอบรินนะครับดูแล้วก็ถ้าจะชอบได้ซ้ำไป คุณอาเป็นฝ่ายเลิกลากเสียอาการยกมือขึ้นปัดปล่อยผมบนหน้าผาก เขาเป็นคนนิ่งแต่ตอนนี้เหมือนมือไม่อยู่เป็นที่เป็นทาง ค่ะรินเข้าใจเป็นเรื่องปกติโอตาคุค่ะรินจะพยายามรักษาภาพพจน์ตัวละครเวลาอยู่กับคุณอาแล้วกันนะคะ ไม่ต้อง เขาโพล่งออกมาก่อนปรับน้ำเสียงอ่อนลง ไม่ต้องแล้ว เราเป็นเราแบบนี้แหละดีมันไม่ใช่เวลางานทำตัวสบายๆนะไอรีนค่อนข้างงงกับเขาอยู่แต่ไม่ทันได้ทักถามว่าเขาจะเอาแบบนั้นจริงๆเหรอให้เธอเป็นเธอชายหนุ่มวกกลับมาเข้าเรื่องเดิมซึ่งยังคุยไม่จบเออ ถ้าอนาคตรินอยากไปรับงานที่อื่นอาว่าเธอคงไปได้ไกลกว่านี้ ของเก่ามันเป็นสัญญาเอาเปรียบพรีเซนเตอร์มากอาจจะให้ฝ่ายกฎหมายเขาดูสัญญาอีกทีนะ ขอบคุณค่ะคุณอาแต่รินโอเคกับสัญญานะคะ ถ่ายแบบได้แค่บริษัทเดียวให้รักษาภาพลักษณ์ความน่ารัก Perfect Style ไอรีนใสๆ เธอเกือบทำท่าอาโนเนะใส่เขาด้วยอีกแต่แค่ยิ้มไปเพราะคิดว่ามันไม่เหมาะ อันที่จริงบริษัทนี้มีตัวละครตั้งเยอะแยะที่เธอเป็นพรีเซนเตอร์ บริษัทลูกในเครือมีงานอย่างอื่นเธอก็ไปถ่ายแบบเธอดันมาดังและแจ้งเกิดแค่กับตัวไอรีนไอซาวะลูกคนหนูกริยามารยาทงามทุกกระเบียดนิ้วเทียบไม่ได้กับตัวเธอที่วันๆมีแต่เรียนกับทำงาน อาว่าต้องแก้แน่ๆล่ะ อืม แล้วนี่ทำไมไม่เอาเวลาว่างไปอ่านหนังสือยังมาช่วยแม่ทำงานอีก แม่รินบ่นปวดขาบ่อยค่ะช่วงนี้แม่ขี้ลืมด้วยรินเป็นห่วงรินเลยมาดูแม่อีกแรง งานจะได้ไม่มีปัญหาค่ะ สารันวริศไม่อยากก้าวก่ายเธอจริงๆถ้าไม่ใช่เพราะห่วง มีอะไรให้อาช่วยก็บอกนะ โอโตซังฝากไอรินไว้กับอาก่อนเสีย อาต้องมาดูแลเราอยู่แล้วต่อหน้าอาก็ มิต้องเป็นไอรีนแล้วเป็นเธอนี่ล่ะ อนาคตคนขายยา มันเป็นเรื่องเศร้าที่ทำให้ใจชื้น เธอคงไม่รู้ว่าพ่อของเขาจะตายยังนึกถึงไอรีน ทีแรกที่พบกันนั้นเขาคงโกรธน้อยเนื้อต่ำใจ แต่พอมาคิดคิดดูอีกทีเธอไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยกับการตัดสินใจฝ่ายเดียวของท่านประธาน เขาคงอยากหยอกแย่เธอให้กลัวจนตัวงอจะได้ข่มง่ายๆหรือไม่ก็ เล่นสนุกกับเธอเสียหน่อย ขอบคุณค่ะคุณอา แต่เภสัชกรนะคะเภสัชกร ครับเภสัชกร เขาย้ำทีละคำให้สาวน้อยเลิกงอนแล้วยิ้มให้เธอพร้อมความรู้สึกบางอย่าง แสงอาทิตย์อ่อนเป็นใจกระทั่งแก้มขาวนวลที่กลายเป็นสีซับเลือดทำหนุ่มวัยสามสิบสี่ใจสั่น สีหน้าเหนื่อยล้าของเธอยังคงงดงามเปลือกตาขาวนวลกระพริบปลือปรากฏในตาสีสดสวยสีมรกตสะท้อนแสงจากโคมไฟแชนเดอเรียยามโพลเพล เราจะไปทำรายงานไม่ใช่เหรอรีบหรือเปล่าล่ะอาเดินไปส่งได้นะ แต่ถ้าไม่รีบกินข้าวเป็นเพื่อนกันก่อน คุยเป็นเพื่อนอาสักเดียว สารันวริศเก็บถ้อยคำนั้นไว้ในใจ ต่อให้เขาจะถูกชะตาสาวความคิดดีอย่างเธอสักเท่าไรเช่นเดียวกับตัวเธอ ที่เคยรู้สึกไม่ดีกับเขาแต่ตอนแรกกลับมาพบหน้ากันอีกราวกับว่ามันไม่เคยเกิด เธอไม่ใช่คนคิดมากอะไร งั้น ลินกลับบ้านพักแม่บ้านก่อนนะคะ ตอบแล้วเธอจึงลุกขึ้นยืนประจวบเหมาะพอดีกับที่คนตัวสูงกว่าลุกพร้อมกัน หัวเข่าของเขาชนเข้ากับเข่าเธอจนโทรศัพท์จอใหญ่เกือบหล่นเป็นโชคดีของไอรีนที่มีคนรับไว้ทันทั้งมือถือและมือของเธอ ขอโทษค่ะคุณอา เธอสะดุ้งพลันดึงมือออกจากคนที่ยื้อกลับเข้าหาตัว อุบัติเหตุเป็นใจ ไอรีนไม่ต้องเปลี่ยนมือถือเครื่องใหม่แต่คุณอานี่สิจะเอายังไง ในระยะใกล้แค่รับรู้ถึงเสียงลมหายใจ เสื้อยืดสีขาวสะอาดติดกลิ่นหอมอ่อนของโคโรนบุรุษร้อนแรงสุภาพเย็นสบาย เขากระชับจับมือเล็กไว้แน่นอย่างถือวิสาสะ เธอจึงไม่กล้าปฏิเสธแต่ไล่สายตามองไปตามคราวเขียวครึ้มด้วยความที่ไม่เคยใกล้ชิดผู้ชายถึงขนาดนี้ ใจเย็นๆนะครับตั้งสตินิดเดี๋ยวของมันจะหล่นอีกนะ ไม่ได้ค่ะดินตัวเหม็น บอกทันที ชายหนุ่มทำจมูกฟึดฟัดโน้มตัวลงหาเส้นผมสีบรอนทองอมน้ำตาลด้วยความหวังดีของเขาจริงๆ ไม่เหม็นนี่ก็หอมอยู่นะ ไหนๆก็ดมมาถึงผมแล้ว เขาอยากให้แน่ใจ จึงซุกปลายจมูกไว้เหนือหน้าผากเนียนโดยสัญชาตญาณสักอย่างของตน เขาดันเพิ่งนึกออกเองว่าลืมตัว ตาคมเบิกโพลงมองสาวน้อยเอี้ยวตัวหลบเขาพร้อมสีหน้าตัดพ้อ คืออาไม่ได้ ไม่ใช่ซึเคเบะ รินไม่ได้ว่าอะไรคุณอาสักคำนะคะ ในฐานะลูกจ้าง ไอรินไม่กล้าต่อว่ามือคุณอา ไหนจะจมูกซุกซน ตัวเขายังทำไขสือ มันเรียกว่าอะไรนะ ภาษาไทย อาลืม ลามก ตาแก่ลามก อ้อ นั่นสิ อาแก่ลามก แต่ว่าอาเปล่าเป็นนะครับ อาแค่ดมให้ว่ามันไม่เหม็น แถมเขายังไม่ยอมปล่อยมือนุ่มนิ่มของเธอ ซึ่งไม่ได้ทำความสะอาดมากมายเหมือนคุณแม่ รายนั้นคงหยาบกร้านตามอายุวัยด้วย เขาหยิบยกมันขึ้นมาอีกรอบให้แน่ใจ สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด อืม ไม่เหม็นนะ มีกลิ่นสบู่เพราะว่าเพิ่งล้างมือมา แม่บ้านสาวได้แต่ยืนนิ่ง ในท่าทางเป็นแมวหงอด้วยความที่ทำตัวไม่ถูก ไอโฟน สิบ ของเธอร้อน เหมือนแบตเตอรี่ใกล้ระเบิด เพราะคุณอาดมไม่เลิก ขอโทษทีครับ โทษนะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่เลย สารันวริศรีบบอก แล้วปล่อยสาวน้อยในชุดนักศึกษาอย่างเสียอกเสียดาย ก่อนที่เขาจะเดินนำเธอไปพร้อมลอบยิ้มกรุบกริ่ม ราวจิ้งจอกเจ้าเล่ห์